แล้วทำไมท่านผู้นำถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับเนี่ย
เพราะฉันเป็นประเทศของฉันนะฉันก็เลย
คิม
ผันตัว
กิจองจี
ว่า
Where you from?
I am เกาหลีตรงยา no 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 เกาหลีตีนะ
I am from Lasui.
ว้าวตายสิฉันไม่ค่อยชอบพวกรัสเซีย
ไม่ชอบรัสเซียแต่มึงไปผ่านกันนะ เออไม่ชอบ
ตอนนี้ไป ออกกำลังกายกันมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเดี๋ยวพวกฉันไปออกกำลังกายนิดนึง
2,000 years later.
ตายสิอ่ะทรงผมฉันทรงผมนี้เท่อยู่แล้ว
โอ้ยที่สุดๆไปเลย
ทรงผมโอ้โหเอาเรื่องเลยเนี่ยทรงผมเนี่ย
ไม่มีใครกล้าใส่ทรงผมนี้เลยนะเนี่ยมีแต่นายคนเดียวเลย
ถูกต้องครับแต่ฉันเลือกข้ามใครตัดใครตัดนี่เด็ดขาด
ถ้าเกิดเขาตัดก็โดนปัดคอหรือเปล่า
ใช่คอก็จะขาดหัวเป็นขาด
เกรงว่ามันจะมีนิวเคลียร์นะเกรงว่าเนี่ย
โอ้
ว่าแต่ที่นายมาปลอมตัววันนี้นายได้พกนิวเคลียร์มาก่อนเนี่ย
โง่ไปฉันไม่มีนิวเคลียร์
ตายแล้ว ถ้าเกิดพกมาเนี่ยอันตรายเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวฉันมีกระบอง ก่อสร้างจะดูไหม
อืมนายก็มองนาย
นี่เลยเหรอโอ้โห
พอดีว่าฉันมารับก่อสร้างอยู่แถวนี้
อืมฉันอยากได้มากเลยต้องทำยังไงถึงจะได้กระบองนี้นะ
ฉันได้เก็บไม่ได้ฉันมันเป็นมรดกมาจากพ่อของฉัน
อืม เป็นกระบองที่สวยดีนะฉันชอบ
ตายสิ
One hour later.
อืม อันนี้คุยภาษามอสกันเหรอ
PUS นะยังรู้ช่วย
ยัง
You can speak Korea.
No Korea no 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 M M S ก็ลงตี
Oh yeah, you speak okay.
อย่า ไอ้ตายสิมันภาษาบ้านของ
อันนี้ภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาเทพV2
Yeah.
โง่มันไม่ใช่ปะ
ปาคีตาบุย
ฉันไม่ใช่เป็นคนเกาหลี ฉันเป็นเกาหลงตี
คุยจริงอะ ไหนโชว์ภาษาเทพหน่อยอะ
ยังปาปาปาเดี๋ยวปล่อย
อย่างเงี้ยเป็นตัวอะไรก็แบบตัวตัว
คำนึกเดานะยังนึกเดา
ด้วยด้วยตัวอะไรเกาหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเกาหลีอยู่ไหน
ว้าว
แต่มันคือคอนปังเข้านักผู้กัน
คอนปอนโอเค
เอาก่อนปอนโอเค what the fuck.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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  โอ้ยเอาสมบัติพ่อมาได้ซะแล้ว
ไอ้เหี้ยสมบัติพ่ออย่าล้อเล่นเนี่ย
บอกว่าตายสิชายบอกนายฟังภาษาเกาหลีใช่เอ้ย
อันนี้หิวอันนี้หิวใช่ไหมอันนี้หิวใช่ไหม
คนนายฟังภาษาเกาหลีตรงฉันไม่รู้เรื่องอะไรสิ
ฉันฟังด้วยฉันกินแต่เกาเหลาแหละ
โว้
โอ้กำลังหิวเลยอ่ะเส้นอะไรอ่ะจะชอบเส้นหมี่อ่ะ
ฉันชอบเส้นใหญ่
เกาเหลาบ้านใครใส่เส้นนะ
เออเดี๋ยวนายรู้
เฮ้ยอีลิก
ฮะ
ไอมันมีค่า sanity วะทำไม sanity กูลดวะอีลิก
อะไรอ่ะ
ค่าสติกูเริ่มลดว่ะ
คาสติเหรอ
เออ
บอกแล้วอย่าวิ่งเยอะเนี่ยสติแตกเนี่ยลูกเจเนี่ย
ค่าสติกูเริ่มลดว่ะอะไร
ฉันมีวิธีเรียกสติอยู่นะ
เฮ้ยขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณที่ช่วยยก ไม่งั้นเห็นศพนาคคำ
ฉันมีวิธีเรียกสติคืออยู่นะ
ฮ่า
เรียบร้อย
อ้าว
หมอ มีคนหัวแตกหมอ หมอ มีคนหัวแตกหมอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูวูบเลย
บอกว่านะต่อไปมันจะไม่ใช่ สิ่งก่อสร้างแล้วมันจะเป็น ไว้ชำแหละ
เฮ้ยชำแหละเลย
ถือปืนต่อ
โว้วนายเอาปืนมาฉากไหนอ่ะโว้ ตายสิ
ชื่อมันจะเสร็จเพลง
โว้
ยังไม่เข้าก่อนเลยนะแต่ไม่เข้าเนื้อเลย ไม่ตีเข้าเนื้อ
โว้โว้โว้อะไรเนื้ออะไรอ่ะ อีกสักนัดไหม
เฮ้ย
แต่ฉันว่าจะไปหาสาว
ฮามีฮามีฮา
Why
are you running? Why are you running?
ฉันรั่วฉันรั่ว
ฟังสมบัติพ่อจากไหนวะเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ฟักสมบัติพ่อจากไหนอยากรู้อ่ะ ฟักออกมาทางไหนวะ
เขาอาจจะเก็บเอาไว้ในร่องตูด
ก็ว่าทำไมกระบองสีเหลือง นี่แหละ
จากเปล่าประตูวับโดเรมอนไหนเหี้ยแหกกดออกมาก็หยิบค้อนพ่อออกมา